ถ้าหากว่าเรามีเรื่องขัดสนทางการเงินตลอดนะครับหลวงตา
บวชดิ จบเลย
จบเลยครับ
บวชถ้าเป็นผู้ชายก็บาทเดียว เลี้ยง ชีวิตชั่ว ตลอดชีวิตอ่ะ ถ้าชีก็ไปอยู่กับพระกันแล้วกัน เดี๋ยวพระท่านบิณฑบาตมาให้ฉัน เสร็จ <laughs> ขอเทวดา
ขอเทวดา
ขอคนที่รู้จักในอดีตเนี่ยผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลมีไหมน้อในอดีตนะ สวดมนต์ไปอธิษฐานไปสิ
อ่า
ขอหลวงปู่ก่อนอันดับแรก
ครับ
พร้อมบริวาร หนูจะไม่ดื้อไม่ซนสวดมนต์ทุกวันนะจะเป็นเด็กดีนะฮะ ดีชาตินี้ดีชาติหน้าหลวงปู่ไม่รับ หนูสมัครงานไม่ได้นะ เงินเดือนโบนัสอะไรประมาณนี้
ครับ
ที่พูดนี่แนะนำไปหลายคนนะ
อืม
ใช้ได้นะ
ใช้ได้
บางคนที่ใช้ไม่ได้เพราะเล่นเกมมากเกินไป <laughs> เล่นโทรศัพท์มากเกิน
ครับ
มันก็เลยไม่ได้ไง
โอ้ เหมือนพออธิษฐานแล้วก็มีคนมาช่วย
ทำงาน
ต้องมีผลงาน
เนื้อของงานมันไม่มีแล้วจะเอา สตังค์จะเอาเงินเดือน
อ๋อ
มันไม่ใช่
ครับ
พิจารณาดิตุ เราให้เขาทำงานอย่างพ่อให้เราสวดมนต์เนี่ย ถ้าเราไม่หยุดเนี่ย ความสว่างเรามีตลอดเนี่ย
ครับ
ท่านจะให้เราไหม
โอ้
เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็สวดเดี๋ยวก็สวดเดี๋ยวก็หยุดขึ้นมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
ครับ
ผีมันก็จะเอามั่งไม่ได้มั่งมันก็โกรธมั่งมั่งผีบางตัว ยิ่งเป็นญาติเนี่ย
อ๋อ
ไอ้นี่
รอ
ไปอีกแล้ว กูจะเอาบุญสักหน่อยอะไรประมาณนั้นน่ะ
ครับ อ๋อ
โทษใคร
ครับ ตำแหน่งก็เลยไม่ขึ้นเงินเดือนก็เลยไม่ขึ้น
ไม่มีตำแหน่ง <laughs> ปัจจุบันก็ไม่มี
โบนัสก็เลยไม่ได้
อย่าว่าแต่เงินเดือนเลยฮะ <laughs> เงินเดือนก็ขาดขาดเกินเกิน
อ๋อโดนหักด้วยเหรอ
โดนแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราทำอย่างที่ท่านให้ท่าน support เราเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
เราเป็นประโยชน์ในชาตินี้นะ อย่าว่าจะชาตินี้ท่านบอกข้าให้เองเนี่ยชาตินี้ ใบลายอสงไขยเองผู้มีประโยชน์หลายอสงไขยนะท่านบอก
อ๋อ
ลองพิจารณานะมันชินนะตัว
ครับ เพราะหลวงปู่ก็ต้องการหน่อที่จะไปสืบต่อ
ถูกฮะ
ที่จะช่วยเหลืองานท่าน
ถูกฮะนี่คือแนวทางโพธิสัตว์เขาอย่างนี้แหละ
ครับ
แนวทางของท่านต้องการในมนุษย์เนี่ยเข้าใจในพุทธศาสนาให้จริงๆนี่จะเกิดมาแล้วตายไปไหนก็ไม่รู้นี่ไม่ใช่
ครับ อืม
มันต้องให้รู้ว่ากำหนดทิศทางในการตายได้การเกิดได้นู่น
ครับ เหมือนถ้าอธิษฐานที่หลวงตาบอกแล้วแล้วพอจะทำอะไรก็มีคนมาช่วย
แน่นอน
มีคนฝันถึง
แน่นอน
อืม
เลขไม่ต้องกลัวหรอก3ตัวไม่เอาเอา6ตัวนู่น
โอ้โห จำไม่ได้นะ
สั่งได้ อ้าว มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องหวยหลายคนนะตุเขาบอก5
นะครับ
งวดข้างหน้าเขายังบอกได้เลย
โอ้โห
จริงนี่เรื่องจริง
ครับ อืม
อยู่กับหลวงพ่อมาท่านบอกหมดแล้ว บอกแต่ว่ายังทำไม่ได้
ครับ
ท่านบอกท่านสอนอยู่อะแต่บางเรื่องเราทำไม่ได้ไง เราไม่มีความอดทนถึงขนาดนั้น
ครับ คือหลายคนเมื่อก่อนที่เขายังไม่เข้ามาสวดนะครับเขาไม่สนใจเรื่องตัวเลขเลยนะทีนี้พอเข้ามาสวดมันเดี๋ยวมันก็ฝันเห็นเดี๋ยวมันก็ได้เลขมาทีนี้ก็ลองดูว่า ไอ้เลขเราไม่ซื้อตอนแรกครับไม่แล้วมันออกจริงๆ ทีนี้พอเห็นมาเรื่อยๆอันรอบนี้ตั้งใจซื้อแล้วครับมันไม่ถูกนะครับ ไอ้รอบที่ตั้งใจซื้อมันไม่ถูกไอ้รอบที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะครับมันก็ออกนะครับ มันเกิดจากมันมีความผิดพลาดทางเทคนิคอะไรหรือเปล่า
มันมีผิดพลาดทางเทคนิค ไม่มี ผิดพลาดในตัวเราเอง ใช้ความรู้สึกไม่เป็น
อ๋อ อ๋อ อืม ครับ อ่า น่าจะเป็นคำถามที่นี่นะครับ เวลามองภาพหลวงปู่นะครับหลวงตาไม่ว่าจะเป็นภาพไหนภาพหลวงปู่ก็จะเคลื่อนไหวที่ดวงตาคือจะขยายใหญ่ขึ้นหรือหรี่ลง คือทุกภาพที่มองก็จะเป็นอย่างนี้ครับหลวงตาแต่หลวงปู่เนี่ย ยังไม่เคยยิ้มให้หนูเลย
ไม่ต้องยิ้มหรอกแสดงว่าสัมผัสได้แล้ว ถามท่านเลยโทรจิตเลย
ครับ
เรื่องราวของเรานั่นแหละ หลวงปู่ อยากกินกาแฟ
ครับ
เนี่ยเช้าเนี่ยอยากกินกาแฟประมาณเนี้ย
อืม
เดี๋ยวกาแฟก็จะมา
กาแฟ
ใช่
พอเราเริ่มสัมผัสหลวงปู่ได้แล้วนะครับหลวงตา เราควรจะต้องถามหรือจะต้อง
ถามต้องถามต้องถามเลย
ถามเลยฮะ
ถามเลยต้องคุยเลย คุยในเรื่องที่ไม่รู้นะ แล้วก็คุยในอนาคตอย่าไปคุยอดีต
ครับ
ถามใหม่ๆก็ผิดมั่งถูกมั่ง นานๆเข้ามันจะถูกอย่างเดียว
อืม
พอรู้อย่างนี้แล้ว มันติดตัวเราไปแล้วเราไม่เอาแล้ว
ครับ
เราไม่ค่อยถามแล้วเราไปสร้างบารมีแล้วนะ
อ๋อเอาไปเป็นประโยชน์
เราจะเกิดไม่เกิดใช่
ครับ
เราจะเกิดไม่เกิดไปแล้ว
ครับ
แต่มันก็ไปด้วยกับเราแหละ
อ๋อ
เซนที่เรามีมันก็ไปด้วยกับเรา
มันอาจจะต่อของเก่าที่เราเคยมีอยู่
ใช่เพราะปัจจุบันมันจากอดีต
ครับ ทีนี้อย่างเขาบอกว่า ถ้าเขาอยากถามหลวงปู่ว่า ชาติที่แล้วเขาเคยเป็นใครมา
โอ้ง่ายโคตรโคตรเลย
หลวงปู่จะตอบเขาไหมนะ
ตอบฮะ ถามสิ
บอกแล้วหลวงปู่หนูเกี่ยวข้องอะไรกับหลวงปู่เนี่ยครับทำไมหนูถึงต้องมาอยู่วัดมาอยู่สถานธรรม
ตอบหมดแน่ ตอบทุกเรื่อง
ทำไมมันเป็นกรรมอะไรของหนูหรือเปล่าครับ
ตอบทุกเรื่อง
ตอบทั้งหมด
ตอบทั้งหมดแหละ
แม้ว่าเกี่ยวข้องกับหลวง
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์
อ๋อ
จริงไหมนะหลวงปู่เป็นอย่างนี้ต้องมีอย่างนี้อย่างนี้ให้หนูรู้
confirm ให้หนู
ถูก
อ๋อ
หลวงตาก็ใช้อย่างนี้แหละ
ครับ
ต้องฝึกจริงๆนะ ค่อยๆทำ คือไม่มีงานอะไรแล้วไง
ครับ
เนี่ยอย่างคนมาอยู่เนี่ยเอามีงานอะไรไหมไม่มี เขาไม่กินนอนสวดมนต์นะ
ครับ
อย่าไปทำเรื่องให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันแล้วกัน
อย่าไปท
ทำให้ตัวเองเดือดร้อนพอ
ำอยู่ให้เป็นประโยชน์นะครับ
ถูก
อื
ถ้าอยู่อย่างนี้ได้มันจะเกิดความเคยชินที่จิตมันสว่างสว่างสว่างตลอดนะ
ม
หลวงตาใช้เวลาตั้งแต่อายุ29ถึง ตอนนี้เท่าไหร่80แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปอะไรหรอกมีไปไหนก็มีคนบอกอะ
มีคนบอก
ตั้งแต่ฝึกที่แรกแล้ว
ครับ
ไปไหนก็มีคนบอกเอ้าหลวงตาทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ เอ๊ะวันนี้หลวงตาทรงเครื่องเอ๊ะวันนี้หลวงตา มีพระอยู่ด้วยสมัยก่อนมันเขาไม่รู้จักหลวงพ่อหรอก ก็แน่ใจเวลาเราคิดเนี่ยเวลาเขาเห็นนะมันก็เห็นภาพที่เราคิดอะ ที่นี้ความเชื่อเราก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถามว่าเราจะหยุดไหมล่ะ
อืม
มันก็ไม่หยุดนะ ถ้าเราหยุดป่านนี้ก็ไม่มีหรอกสาขาเนี้ย ไม่มีทุกสังขา ถ้ำก็ไม่มีด้วย เพราะคงไม่บวชแล้วล่ะ
โอ้
ใช่ไหม
ครับ
ไม่มี
โอ้ เพราะถ้าเรา
มันก็ต้องพิสูจน์ไง
อืม
สวดมนต์เนี่ยมันต้องพิสูจน์นะไม่ว่าบทไหนนะ สวดต้องตั้งใจสวด จริงๆเนี่ยแล้วก็พิสูจน์จริงๆเนี่ย
เหมือนไหนๆก็ตั้งใจเรียนแล้ว
ใช่
ให้เอาให้มันรู้เรื่องกันไป
ไหนจะเอาดีทางนี้เราไง ไหนก็หนีผัวมาแล้วนะทิ้งผัวทิ้งสมบัติ
อ๋อ
ทิ้งงานอะไรมาแล้ว ต้องฝึกละ ไม่ฝึกไม่ได้นะตุแก่ไง
แก่
ไม่แก่แล้วทุกวันนะแก่แล้วใครจะดูเราอะ
ถ้าไม่ฝึกและแก่ลงไปจะเป็นยังไงครับ
แก่ ก็ไปอาศัยคนอื่นเขา อาศัยเพื่อนที่เขาฝึกกันแหละ
อ๋อ
สาขาไหนเนี่ยโอ้ซีกันเนี่ยไปขออยู่ก็ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เขาให้อยู่ ก็ให้อยู่ถ้าเขาไม่อยู่ล่ะ
อ๋อ
มันก็ถูกแล้ว
ครับ
มันต้องฝึกไง แก่ไม่สำคัญนะสำคัญโรคนี่ดิ
ถ้าแก่แล้วป่วยขึ้นมา
เวลาเป็นแล้วมันจะวุ่นวายไหมมันจะเป็นทุกข์ไหมตัวเราเนี่ย
อ๋อกระวนกระวายนะ ครับ
ไม่มีใครไม่เป็นโรคหรอก หลวงตาเนี่ยเป็นโรค แต่ไม่เคยสนใจมันนะ ตั้งแต่ไปตรวจมาเนี่ยเขาบอกโอ้ย ทำไมหลายเดือนแล้วยังอยู่ปกติอยู่เอาก็อยู่กับพุทธมนต์ไง
อ๋อ
ก็ไม่กินยาด้วยเอา
ครับ
เขาให้ไปตรวจอีกกูไม่ไปละ เพราะอายุปูนนี้แล้วถึงตายก็ปล่อยมัน มันเกินคุ้มแล้วไง
เกินคุ้ม
80ถือว่าคุ้มแล้วล่ะทุก
ครับ
พร้อมที่จะเปลี่ยนร่าง
โอ้
ไอ้หมอมันยังงงตอนเนี้ยอยู่มาได้ยังไง มีคนรอบข้างนะ โวยวาย เสือก
<laughs>
เสือกทุกคน
ผมเป็นห่วงครับเป็นห่วง
ห่วงตัวเอง ตัวเองเนี่ยต้องฝึกไว้จะครับถ้ามันเป็นนะ
ถ้าเราเป็น
ใช่ เราจะไปกังวลไหมจะมาทุกข์ตลอดเวลาไหม จะมาล่าลาอย่างนี้ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ เตรียม หลวงตาบอกให้เราฝึกเตรียมตัวตาย
อ้าวก็ถูกแล้ว ใครอยู่ในโลกนี้ได้ไม่มีใครอยู่หรอกตาย ตายก็ต้องเกิดไง เพราะเราต้องเกิดอยู่ไง
ครับ
ตายเราต้องรีบเกิดแล้วล่ะ
ต้องรีบเกิดเลยครับ
เกิดที่
อยู่บนสวรรค์
ยุคนี้กำ
หน่อย
ลังดี
อ๋อ
ยุคนี้กำลังดีตุ
ดียังไงครับ
ปัญญาธิกาไง มีดีแล้วไม่ดีมีอารมณ์ทุกอย่างในโลกนะ
คือมีให้เราเห็น
มีดีสุดๆแล้วสุดๆในยุคนี้
ให้เราพิจารณา
ใช่ ถ้าตู้ไปเกิดอยู่พระศรีล่ะ
โอ้โห
ไม่เห็นเลย
ศรีวิไลอย่างเดียวนะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ความสุขทุกคนมีความสุขหมดเลย แล้วจะไปสร้างอะไรล่ะ
คนมีบุญมาเกิดด้วยกัน
โอ้โหต้องรอพระศรี ดรอปลงไปอีกนู่นน่ะ
โอ้โห
ต้องรอองค์อื่นนู่นน่ะ ต้องรอยุคว่างนู่นอีกอ่ะ
เอาอย่างยุคพระศรีนะครับคนมีบุญมาเกิดทั้งหมดนะครับแล้วอะไรเป็นตัวทำให้มันหมดยุคนี้ครับ
โธ่ กรรมมนุษย์อยู่ข้างล่างหมด
โอ้โห
คือเวลาท่านรวมบารมีใช่ไหมบารมีท่านรวมทิ้งไว้ในโลกเนี่ย
ครับ
เวลาท่านรวมเนี่ย ทีเดียวลองคิดดูเนี่ยนักธุรกิจ
ครับ
โลกธาตุอะรวมทีเดียวสะเทือนไหม
อ๋อ
คนไม่มีบุญไปไม่ได้ไง
ครับ
ไม่มีสิทธิ์เข้าไปเลย
แล้วอย่างยุคนี้ครับยุคที่ปัญญาธิกะอะไรที่จะมาเป็นตัวจบในยุคนี้ที่ว่าจบศาสนายุคนี้ครับ
จบยุคนี้คือการจบแบบกาลิยุค
กาลียุค
มนุษย์ฆ่ากันนะ
ภัยพิบัติสงครามมนุษย์ฆ่ากัน
ถูกต้องเลยฆ่าตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังตรัสรู้แล้วนะตอนท่านตรัสรู้นะ
ก็ยังมีการฆ่าการรบกัน
ทุกวันนี้มันยังฆ่ากันอยู่ แต่มันยังฆ่ากันละเอียดที่สุดคือ 2,000 กว่าปี อันนั้นเห็นไม่ได้เลยฆ่ากันหมดละ
โอ้
ถ้าเรียกกาลียุคนะ
เราเลือกที่จะไม่ลงมาเกิดตอนนั้นได้อะ
อ้าวเขาฝึกไว้นี่ไง
ดูจังหวะเกิด
เราไม่ลงมาลงมาทำไมแล้ว
แล้วคนที่มาเกิดในยุคกาลียุคนั้นคือส่วนใหญ่มาจากไหนครับ
มาจากข้างล่าง
โอ
มันพร้อมมาจากข้างล่างเข้าใจไหม
้ อุปนิสัยใจคอมันก็เลยมาเป็นอย่างนั้น
มันเกิดพอดีพอดีมันหมด
เวลาใช้กรรมหมด
พอดีแล้วมันขึ้นมารวมกันพอดี
โอ้โห
มันก็เลยเกิดกาลียุคขึ้น
อะไรเป็นตัวหยุดกาลียุคแล้วหรอนะมันโอ้โหมันคงวุ่นวายมากนะ
มันตายเกือบหมดน่ะ มันต้องหยุดนะ เข้าใจไหม คนที่หนีออกไป หลบออกไปป่าไปเขาอ่ะ <laughs> ไปอยู่ในถ้ำ ไปอยู่ลึกๆหน่อย ไปอยู่กับมนุษย์พอมันออกมามันเห็นมันก็เกิด ธรรมสังเวชแล้ว
ครับ
พัฒนาชีวิตเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ ไปถึง 70,000 80,000 ถึงแสนพระศรีถึงจะมาท่านจึงจะรวม บารมีประมาณนั้น ท่านอธิบายชัดๆนะพูดถึง อดีตเนี่ย มันก็มี วิริยธิกะศรัทธาธิกะปัญญาธิกะที่ทิ้งไว้ในโลกนะ
ครับ
ท่านสามารถจะให้เราดูได้ไงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเป็นยังไงองค์ก่อนเป็นยังไงองค์ข้างหน้าเป็นยังไง
ครับ โอ้
มันก็จะเกิดความเชื่อ
ครับ
เพราะ ถ้าเรามีเชื่อเราเชื่อแล้วเนี่ยคือมีฐานแล้วไง
ครับ
เชื่อการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อเรื่องของกรรมเชื่อเรื่องนรกสวรรค์เชื่อเรื่องพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ไม่ใช่ของใคร
อ๋อ
พระพุทธเจ้าก็เอาไปไม่ได้
ครับ
<laughs> นิพพานท่านก็ไปดูความรู้สึก
ครับ
เพราะฉะนั้นเรายังว่ายตายเกิดเนี่ย มันต้องเข้าใจเรื่องทุกข์ใช่ไหมล่ะ
ครับใส่เรื่องทุกข์
เราไปทุกข์ทำไมอ่ะถ้าเราทุกข์เราก็ทำร้ายตัวเราเองอายุสั้นไง
ครับ
แต่ว่าอารมณ์เป็นทุกข์ในอายุสั้นแน่นอน
อืม
คือการบริหารชีวิตอ่ะ นะบริหารชีวิตอ่ะ มันต้องเรียนที่พุทธศาสตร์ไม่ใช่เรียน ทางโลกนะไม่ใช่ พุทธศาสตร์อย่างเดียวเลย เพราะท่านมีฐานอยู่แล้ว ท่านมีพื้นฐานหมายถึงว่าพลังงานที่ท่านทิ้งไว้
ครับ
มีอยู่แล้วไง มันไม่สูญหายไปไหนไง
อ๋อ แล้วอย่างเวลาที่เราไปสวดมนต์ไปกราบไหว้ รอยพระพุทธบาทเนี่ยครับอย่างเช่นหลวงตาพาไปล่าสุดคือที่อะไรพระพุทธบาทน้ำทิพย์ใช่ไหมครับทีนี้เราอยากรู้ว่าตรงนี้คือรอยของใครองค์ไหน
ใช่ โอ้ลืมอธิษฐานวันนั้น
แล้วเรา ก็นึกไปตอนที่สวดที่นี่มันก็มีชื่อขึ้นมา
ใช่
แล้วปรากฏว่ามันก็ตรงกับที่ขึ้นมาไอ้นี่ใครเป็นคนบอกเราเนี่ย
พลังงาน พลังงานที่ท่านทิ้งไว้
อ๋อ
เข้าใจไหมไม่สูญไปไหนอ่ะ
ครับ อย่างเวลาเราไปกราบเนี่ยหลวงตาเรารู้แล้วพระ รอยพระพุทธบาทเนี่ยเป็นองค์ขององค์นี้
เราก็กราบทุกองค์อ่ะ
อ๋อแต่กราบ
เพราะมันเป็นสายใยเดียวกันหมดพุทธเจ้า เราไม่ได้กราบองค์เดียวไง
อ๋อ ครับย้อนไปได้
ใช่
ไปอดีตไปอนาคตได้ครับ
ย้อนอดีตองค์ปฐมมาองค์พระเจ้าองค์ข้างหน้าโน่น
อืม
อยู่ในรอยเดียวนะ
ครับ
เพราะเป็นสายใยเดียวกันนะ แล้วก็โมทนาองค์ที่แล้วแล้วเราฝากชีวิตองค์ข้างหน้าไง มันต้องทำอย่างนั้นมันต้องเข้าใจเรื่องการบันทึกบุญนะ
ครับ
การบันทึกสายใยนะถ้าไปไหนเราต้อง ท่านให้สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญให้พิจารณาไง
พิจารณา
มันจะได้บันทึกบุญตลอดไง
โอ้
มันจะได้พัฒนาไปเรื่อยๆไง
ครับ มันก็เลยเป็นประโยชน์เวลาเราไปตามที่ต่างๆ
ถูก
ศึกษาพลังงานบันทึกบุญ
ถูก ถูก
อืม
ไปแล้วก็ไปสวดเฉยๆนะก็ไม่ได้อะไรได้สวด ได้หยุดดูทั้งโลก
อ๋อ ครับ
ได้มีสายใยกับจักรพรรดิแค่นั้นเอง ไม่มีสายใยกับองค์อื่นองค์ไหนกับเทวดาเทพพรหม มันก็ต้องฝาก
ฝาก
ใช่ ถ้าข้าโมทนาบุญกับเรามาสวดกับเรา
อ๋อ
แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต
ครับ
ทำเหมือนกันนะแต่ไม่เหมือนกัน
ได้ไม่เท่ากัน
มันต้องคิดออกไง
ครับ
มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆไง
อ๋อ เหมือนเราก็เป็นเด็กฝากเด็กเส้นหลวงปู่นะ
<laughs> ถูก สมัยก่อนก็ใช่ สมัยที่ท่านอยู่เวลาท่านบอกเองไปไหนเองก็นึกถึงข้าก่อนนะ
ครับ
รับประกัน ขนาดพระที่ โอ้โห ยากมากที่จะได้พบ ท่านบอกเองนึกถึงข้าเองไปเถอะ ไปถึงท่านเรียกมาเลยอยุธยามาเร็วๆโน่น
โอ้โห
ไม่ใช่ธรรมดา ใครล่ะ
อืม
ประมาณนี้แหละ
ครับ
แต่หลวงตาไม่ค่อยไปนะ
ไปหา
คนอื่นก็ไปแล้วก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ ทำไมหลวงตาไม่ค่อยไปไหนครับ
อยู่กับหลวงปู่ดีแล้วอยู่กับหลวงพ่อดีแล้วเราได้ธรรมะ ดีๆอยู่กับท่าน เดี๋ยวคนมาถามท่านไง เราก็นั่งฟัง เราก็ ฟังได้ทั้งคนถามและหลวงพ่อตอบไง เราได้ทั้งสองทาง
คือเป็นหมอจิตเวชเนี่ยหลวงตาเขาบอกตอนนี้เนี่ย มีเหมือนจำนวนคนที่ป่วยเป็นป่วยทางจิตป่วยโรคพวกนี้มันเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
ถูกเพราะ วัตถุเจริญ
ครับ
แย่งกันวัตถุ ติดวัตถุ
อืมครับ
ตะเกียกตะกายหาวัตถุกัน
ครับ
ต้องมีเหมือนเขาไง ถ้าไม่มีก็ต้องหลบ
อ๋อ ครับ
หลบซึมเศร้ามั่งหลบโน่นนี่มั่งมันก็เลยมีโรค
อ๋อ
ในยุคนี้เยอะ พอยกวัตถุ เพราะนั้นจะไปติดมากวัตถุอ่ะ
แล้วหลวงตามีแบบ ถ้าเกิดเราเป็นหมอที่ต้องปรึกษาคนไข้อย่างนี้ตลอดเนี่ยทีนี้เราจะใช้ศาสตร์หลวงปู่หรือว่าใช้อะไรยังไง
แผ่ เขาก็นึกถึงหลวงพ่อแล้วก็แผ่เจ้ากรรมนายเวร
อ๋อ
อันดับแรกเลย
ครับ
เวลาเขาตายก็นึกพ่อกับส่งวิญญาณให้เขา
อืม
ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ครับ
หนีจากท่านไม่ได้หรอก เพราะลำพังเองบารมีเอง มัน เขาไม่ไปหรอก มันไม่พอ
ไม่พอ
ใช่ มันต้องนึกถึงท่าน อธิษฐานบารมีรวมท่านมาอยู่ที่เราตลอดเวลา
อ๋อเราจะได้มีกำลัง
ใช่
ตลอด อืม
บารมีรวมหลวงพ่อพร้อมกำลังจักรพรรดิอยู่กับผมตลอดเวลาอยู่กับหนูตลอดเวลานะหลวงพ่อ เวลาใครเห็นหนูก็ มันน้อมมาเอาเองอะ ก็มันเห็นเนี่ยมันก็น้อมมาเด็
อ๋อ
ไม่ใช่
ครับ
มัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่จิตโทรศัพท์มาไม่มี
ไม่มี
จิตไม่สว่างหรอก
อ๋อ
สว่างที่โทรศัพท์นั่นแหละ
หน้าสว่างนะครับ ว่าจอสว่าง
แล้ววิญญาณมันจะเอาจากไหนอ่ะ หลวงปู่ก็ไม่มาแล้ว
ครับ
ตัวเองก็ไม่มีแล้วไปเอาจากไหนอ่ะ
อ๋อ อืม แต่ต้องอธิษฐานแผ่ตลอดเวลา
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
หลับก็แผ่
ครับ
บางทีหลับมันก็ไปแผ่เมตตาเอง
ไปเอง
ไปเองโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
เพราะว่าเราอธิษฐานไปแล้วไง
ครับ
เพราะปกติหลับไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่ใช่ไหม
ครับ
ยิ่งฝันยิ่งยากเลยฮะ แต่ถ้าเราอธิษฐานทุกวันเนี่ยได้นะทุก
อืม
บางคนเดี๋ยวนี้เขานอนปั๊บ สวดปั๊บหลวงปู่พาหนูไปทำงาน
ครับ
หลวงพ่อหลวงปู่พาหนูไปดาวดึงยามาอะไรก็ว่าไปฮะ บอกอยากรู้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
ใช้ความฝันเอา
แล้วอย่างฝันถึงหลวงตาหลวงตาพาไปนู่นไปนี่ไปเจอผีบ้างไปอะไรมั่งเนี่ยครับ
ก็ถูกแล้วไปทำงานไง
ไปทำงาน
ใช่
ไอ้สิ่งสถานที่เราฝันไปเนี่ยมันมีจริงไหมวิญญาณตรงนั้นมันอยู่จริงหรือเปล่านะ
มีที่ไม่มีได้ไง มันมีในอดีตนะ วิญญาณที่ตกค้างไง
อ๋อ
เราทุกอธิษฐานนะใครเกี่ยวข้องเกี่ยวผมเกี่ยวข้องกับผมในอดีตนะหลวงปู่ที่มันฝึกอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
ให้มันไปปรับภพภูมิปรับ วิญญาณที่ตกค้าง ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตนั่นเกี่ยวข้องกับผมเกี่ยวข้องกับหลวงปู่เกี่ยวข้องกับ
ให้ผม อ๋อ
คนที่นั่นแหละ
อ๋อที่เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้องกับเราเกี่ยวข้องกับหลวงปู่
ครับเกี่ยวข้องกับเขาด้วย
ใช่
อ๋อ
หลวงตาก็สอนอย่างเงี้ยทุกคนนะ บางคนทำจริงๆนะตุ๊
ครับ
มีหลายคนในถ้ำในนอกข้างนอกเนี่ย เวลาเขานอนเขาฝันไปจริงๆนะ
อืมเหมือนไปใช้กันก่อนในความฝันไปเคลียร์กันเลย
ถู ก
อืม
ไปแผ่เลย
ครับ
บางคนก็เพิ่งลงบางคนก็ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ก็ไหนก็นอนอยู่แล้วไงก็ทำงานไปด้วยไงตุ๊
นอนให้เป็นประโยชน์ด้วยนะ
ใช่ มันก็มีประโยชน์ทั้งหลับและตื่นไง
โอ้
นั่นจะเป็นผู้มีประโยชน์ได้ยังไงเรา
ครับ
เอาเป็นประโยชน์ในอนาคตไง
อืม
มันต้องพิจารณานะ
โอ้ ไอพิจารณาแต่ละคนเนี่ยแต่บางคนก็พิจารณาไม่ออกบางคนก็ไม่รู้จะพิจารณาอะไรนะ
พิจารณาน้อยๆก่อน
น้อยๆก่อน
ทำน้อยๆก่อน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดง่าย
อืม อย่างคำอธิษฐานอีกครับบางคนก็ไม่รู้อธิษฐานอะไรบางคนโอ้โหทำไมคำอธิษฐานเขาเยอะจัง
อธิษฐานสวดมนต์ก่อนไง อธิษฐานสวดมนต์ก่อนตามเวลาก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มค่อยลดอะไรก็ว่าไปข้างหน้าโน่น
ครับ
ระดับอธิษฐาน มันจะพัฒนาขึ้นไง
คำอธิษฐานส่วนหนึ่งมันอยู่ที่ เหตุนะครับหรือว่า
เกี่ยวข้องกับเรา
สิ่งที่เราทำอยู่ปัจจุบันเรื่องราวของเรา
ถูก
อืม
เพราะเรามีแบ็คคือหลวงปู่
ครับ
เราจับท่านอยู่นะ ท่านก็จะให้เราทำงานคือเราทำงานไง ทำงานเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย
ทำงาน
ทำงานเกี่ยวกับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดไง
ครับ เหมือนเราพอทำประโยชน์อะไรให้หลวงปู่ได้บ้าง
ใช่
อืม
ประมาณนี้แหละ บางคนทำนะโตไม่ใช่ไม่ทำ
ครับ
เพิ่มขึ้นทุกวันนะเพิ่มขึ้นหลายคนด้วย
จากน้อยๆนะครับ
แล้วก็ทำจากน้อยไปหามากไง
อืม
ไม่มีใครทำทีเดียวด้วย
ครับ
ไม่หยุดไง
แต่ทำไม่หยุด
ใช่ มันจังหวะพอดีพอดีไงพอดี ไม่ต้องทำมาหากินไง มันมีกินอยู่แล้วไง นี้พอเราอายุมากเนี่ยเราก็จะ เป็นประโยชน์มากขึ้นนะ
อ๋อ
ถามว่าจะเอารวยหรือไม่รวยล่ะ
อยู่ที่เรา
เอาทำงานเนี่ย
ครับ
ทำงานก็ต้อง
มี
<laughs> ผลของงานไง
ผลของงาน มีคนบอก
มันก็เกี่ยวข้องกับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ
ครับ อย่างการสร้างบุญสร้างบารมีเนี่ยเขาคิดว่ามันต้องเหนื่อยต้องลำบาก
ไม่ต้องเหนื่อยเลย
ต้องอดทนต้องโอ้
เดินสวดมนต์ไปเดินสวดมนต์มาเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยอะไรเห็นเหนื่อยอะไร
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยตรงไหนขี้เกียจก็นอนสวดให้หลับ
โอ้โห
เข้าไปทำงานในความหลับความฝันเนี่ย
มันมีการสร้างบารมีแบบสบายๆด้วยครับ
โอ้โหโคตรสบายเลยเนี่ย
ครับ
นึกหลวงปู่อย่างเดียวสบาย หลวงตาเห็นพวกที่สร้างบารมีโอ้โห ลำบากเหลือเกินอะไรไม่รู้ บน บุญก็ไม่เข้าเราก็บ่นนะ
หลวงตาบอกทำแล้วอย่าเป็นทุกข์นะ
เอาก็ถูกแล้ว ทำแล้วอย่าทุกข์ทุกข์แล้วอย่าทำไง
แต่พอเริ่มทำปุ๊บมันเริ่มทุกข์เลยนะทำไงฮะ
ไม่ใช่ถูกทางไม่ใช่ทางหลวงปู่
อันนั้นคือยังไม่ถูก
ไม่ใช่
มันต้อง ราบรื่นนะครับมันต้องง่ายมันต้องคล่องแล้ว
ใช่ถูก ถูก เดือนนี้ต้องค่ากาแฟผมทุกวันนี้ต้องล้านนะตุหลวงปู่ต้องเดือนละล้านอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ กาแฟเราอย่างดีนะครับ
มันอย่างดีนู่นนะ <laughs> ดีนะเมื่อก่อนนี่ไปกินกาแฟนู่นอยู่แถวยุโรปนู่น
โอ้
นู่นไปกินนู่นญี่ปุ่นไปกินเกาหลีไปกินนู่นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ไป
ทำไมหลวงตาไม่ค่อยไปต่างประเทศแล้ว
ไม่ไปไม่มีพาสปอร์ตไม่ทำไง
อ๋อ
คิดว่ามีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยไง
เริ่มไม่ปลอดภัย
เผลอไปแล้วกลับไม่ได้ยุ่งเลย
โอ้เป็นพระเมืองนอกไปเลยครับ
เกิดมันเกิดภัยธรรมชาติแถวนั้นกูกลับไม่ได้ได้ ล่องเรือกลับมาลำบากเลย
โอ้
ยิ่งไปไกลๆนะยุโรปอเมริกาเนี่ยโอ้ไม่